มาทำแกงไตปลากินกัน ถึงเราจะอยู่แบบประเทศยุโรปที่เราหาผักอะไรข้างเคียงไม่ได้ ที่เหมือนเมืองไทย แต่ว่ารสชาติหาเหมือนได้ อันนี้ฟักทอง ฟักทองนี่ก็จะของที่นี่รสชาติเหมือนไทยเลย มะเขือเปราะที่หาไม่ได้เราก็เอามะเขือเทศอะลูกเล็กๆอะตอนหน้าร้อนอะเราก็เอามาลูกที่มันยังออกไม่มีรสเปรี้ยวอะเราก็เอามาทำเนี่ยมาแช่อิ่มไว้ อันนี้จะเป็นก้านฟักทองเนี่ยเราก็เอายอดเอาก้านมันอะรสชาติเหมือนไอเนี่ยเหมือนถั่วหรือว่าอีกอันนึงเหมือนหน่อไม้ อันนี้ก็ผักไอเนี่ยไออะไรนะอีตู่ผักอีตู่อันนี้ใบฟักทอง แล้วส่วนนี้เราก็เอามาจากหิ้วมาจากประเทศไทย น้ำไอไตปลา อันนี้ก็พริกที่ตำเองที่นี่แล้วก็ส่วนหนึ่งนี่เอามาไอเนี่ยพริกแกงมาจากที่นู่นเราเอามาผสมกันเราจะใส่ฟักทองไปก่อน ผักพวกนี้เดี๋ยวใส่ทีหลัง เพราะว่าเราลวกมาแล้วมันสุกแล้วโอเคฟักทองได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็มาใส่ไอ้นี่ผักอะใส่ไปจะบีบเอาน้ำมันออกหน่อยนะคะเพราะว่ามันแช่เย็นมันมีน้ำแข็งถึงจะฟรีซแล้วมันก็ติดอันนี้ confirm นะอร่อยสุดๆอร่อยปลาทูหายากนะปลาทูที่นี่ก็คือถ้าจะไอ้นี่ต้องไปตลาดไทยถ้าไอ้นี่ต้องไปตลาดไทยเราก็ใช้เป็นปลาไอ้นี่เอาปลาทูน่าเห็นไหมปลาทูน่าใส่ไปเลยใส่ไปเลยปิดไฟเดี๋ยวเราก็จะมาตามด้วยอันนี้พริกแกงใส่ไปเลยพริกแกงใส่ไปเลยเอาน้ำล้างครกพริกแกงก็จะมีอะไรพริกแห้งพริกสดตะไคร้ใบผิวมะกรูดแล้วก็มาหั่นแล้วก็ฟรีซไว้ขมิ้นแล้วก็มีกระเทียมแล้วก็ใบไม่โอเคนั่นมาอันนี้เป็นตัว signature เลย ไตปลา เราใส่ไปทัพพีหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันเค็ม โอเค รอให้เขาเดือดนิดนึง รอให้เขาเดือดเลย เส้นขนมจีนแห้ง เส้นขนมจีนแห้ง มาต้มเลย แนวอยู่แนวกิน ไม่ยากค่ะ ไม่เคยกินอาหาร แทบจะไม่ได้กินอาหารฝรั่ง หน้าร้อน หน้าร้อนถ้าเกิดว่าเราอยากกินอะไรเราก็ปลูก แล้วก็เก็บมาฟรีซไว้ หรือว่าถ้าเกิดผักไม่พอก็ออกไปหาผักป่า ผักป่าแล้วก็เอามาฟรีซไว้ ไม่ยากค่ะ ถ้าอยู่เป็นอะ อยู่สบาย ของกินเหมือนกับดอกแคดอกอะไรก็มี ต้นเสือโคร่งก็กินได้ 500 ใบ 500 หวายก็เอามาอะแดปทำเป็นไอ้นี่ก็ได้ ไอ้อะไรอะ ใบยะนาง เดี๋ยวมาดูดิ ดูดิ อ๋อ น่ากินใช่ไหม อันนี้ขนมจีน